อย่าหลงกรอกข้อมูลให้เขาเป็นอันขาด เพราะข้อมูลของท่านจะถูกดูดไปใช้ให้กับมิจฉาชีพนะคะทำให้ท่านอาจจะเสียเงินก้อนได้ และหลักการสังเกตง่ายๆคือ ไม่มีสินเชื่อตัวไหนในประเทศไทยที่ปล่อยกู้ แล้วให้ลูกหนี้โอนเงินก้อนแรกให้ก่อน ไม่มีนะคะ สังเกตง่ายๆ หนึ่ง ไม่ตอบคอมเมนต์ สอง เป็นเบอร์ ศูนย์สอง แต่ที่ทำการอยู่ที่ต่างจังหวัด สาม มีการเรียกรับเงิน อันนี้คือของปลอมค่ะ ฝากแชร์กันด้วยนะคะ อย่าหลงเป็นเหยื่อนะ เสียดายตังค่ะอ๋อแล้วก็ตัดช่องทางของพวกมิจฉาชีพเหล่านี้ โดยการกด report เพจของมิจฉาชีพเหล่านี้ด้วย และอย่าลืมแชร์โพสต์แจ้งเตือนของทางชาญยนต์ หรือคลิปนี้ก็ได้ ให้เพื่อนๆของเราญาติพี่น้องของเราได้รู้ว่ามีมิจฉาชีพค่ะ ที่มันหากินง่ายๆจากความลำบากของเราอยู่